คิดว่า พกแบบนี้ใช่ไหมลองกินน้ำมะละกอ อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วแบบนี้ใช่ไหมโอ้ โอ้โหนี่นี่น่าจะใจน่าจะใจ ลองจิบกับ อืม อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกะตูสวัสดีครับผมฮานาซุมิชื่อเล่นฮานะชื่อไทยสมยศนะครับทุกคนชอบกินส้มตำไหมครับผมว่าเป็นคนที่ชอบกินส้มตำปูปลาร้ามาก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 ก็วันนี้ผมจะลองทำส้มตำปลาร้าเองนะครับบอกเลยว่านี่คือครั้งแรกทำส้มตำเองนะครับทุกคนมาดูกันว่าคนญี่ปุ่นคนนี้ทำส้มตำเองได้หรือเปล่านะครับลองทำดู ผมซื้ออันนี้มาด้วยนะครับครก ส้มตำ คราวนี้จะใช้สูตรของหน้าวงในนะครับเพราะคงหาคำว่าวิธีทำส้มตำปลาร้าอยู่หน้าวงในก็ใช้สูตรนี้นะครับซื้อวัตถุดิบแล้วด้วยที่จริงเมื่อกี้ไปซื้อป้ามาผมตกใจว่าวัตถุดิบส้มตำหายากขนาดนี้หรอซื้อมะละกอซื้อตัวฝักยาวซื้อมะนาวพริกสดนะครับและสุดท้ายน้ำ ปลาร้า มะเขือเทศนะครับคราวนี้ผมจะไม่ใส่มะเขือเทศผมไม่ชอบกินมะเขือเทศก็ไม่ใส่มะเขือเทศก็ได้แล้วก็มะขามเปียกนะครับใส่มะขามเปียกนิดหน่อยก็ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม <laughs> ถ้าใส่นิดหน่อยก็ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมครับและมะกอกสุกนะครับโอ้โหตกใจนะมะกอกสุกหายากจริงๆท่านจะหามะกอกสุกในซูเปอร์แต่หาไม่เจอแล้วเจอผักที่ หน้าตาคล้ายๆกับมะกอกสุกแต่ข้างหลังเขียนว่ามะกัวโปมะกัวโปคืออะไรวะชื่อไม่เหมือนแต่หน้าตาคล้ายๆกันใช่ไหมครับก็เลยผมตามพนักงานว่าขอโทษครับนี่คือมะกอกหรือเปล่าครับไม่ใช่การนั่นคือมะกัวโปครับผมครับผม โอเควิธีทำนะครับเวลาทุเรียนส่วนผสมห้านาทีห้านาทีนะแล้วเวลาปรุงอาหารห้านาทีทั้งหมดแค่สิบนาทีนะครับง่ายมากเลยนะแล้วอันดับแรกสับมะละกอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือมะละกอใช่ไหมครับแต่บอกเลยว่าอันนี้ไม่เหมือนมะละกอที่ผมรู้จักนะเวลากินส้มตำเราเจอมะละกอสีขาวๆใช่ไหมแต่อันนี้สีเขียวๆนะครับผมสับได้ยังไงเก็ตดีกว่านะครับผมโอ้ใกล้ๆกันแตงกวานะใช่ไหมใกล้ๆกันแตงกวานะครับผมแล้วล้างล้างก่อนดีกว่าโอเคสับมะละกอนะครับผมยังไงดีวะพวกแบบนี้ไหมน่าจะไม่ใช่นะโอเคโอเคตัดที่นี่ตัดที่นี่ก่อนใช่ไหมน่าจะใช่น่าจะใช่นะครับผมตัดโอ้ยว้าวสวยมากสวยมากอืมตัดแบบนี้ใช่ไหมตัดแบบนี้ใช่ไหมครับโอ้แข็งแข็งนะแข็งนะแข็ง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 อืมอืมว้าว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 ทุกคนนะครับผมเที่ยวนี้กินจะกินหรือเปล่าเอ๊ะสับได้ยังไงวะลองปอกแบบนี้อืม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 เฮ้ยอ่ะน่าจะใช่น่าจะใช่นะคิดว่าพกแบบนี้ใช่ไหมอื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 มเดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเคลองกินน้ำมะละกอนะครับผมอ่ะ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 เอาเว้ยโอ้อ่ะฮ่าโอเคทุกคนโอ้รสชาติอะไรนะรสชาติคงคงคงใจไหมเออเออคิดว่าพวกนั้นก่อนนะใช้พีราดีกว่านะครับผมอืมง่ายกว่านะง่ายดีนะครับผมคนดีครับโอเคได้แล้วนะครับผมแต่อันดับแรกยังไม่จบนะครับผมแล้วจะสับมะละกอนะครับผมได้ยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนถ้าทำแบบนี้โอ้ดูคล้ายๆกันส้มตำใช่ไหมลองชิมครับ อืม อืมแค่นิดนิดหน่อยนะกินได้กินได้กินได้แต่นั้นนะ นั้นมะละกอนะครับผมอันนี้กินไม่ได้กินไม่ได้จริงๆนะครับผมข้างในนะครับผมข้างใน มะละกอนะครับผม กินไหม ปกติกินข้างในมะละกอไหมเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ กินไหมครับ ผมไม่รู้นะนี่นะครับข้างในมะละกอนะครับผม อืมคิดว่ากินก็ได้ไม่กินก็ได้ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่คนใช่ไหมโอเคลองซับนะครับผมลองซับซับซับยังไงดีซับยังไงดีครับแบบนี้เหรอ อืมแข็งๆนะอืมคิดว่า ใช้วิธีนี้ดีกว่าสำหรับคนไทยซับมะละกอใช้เวลาแค่ห้านาทีหรอจริงเหรอ โอ้โห ตอนนี้ก็มากกว่าห้านาทีแล้วนะแน่นอนว่าผมไม่รู้ว่า วิธีนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับผม วิธีวิธีนี้ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมข้างในเป็นแบบนี้ใช่ไหมโอ้โหจับจับง่ายนะสะดวกดีนะครับผมจับแบบนี้สะดวกดีมากมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนะครับอันดับแรกสับมะละกอใช่ไหมครับแล้วอันดับสองทำพริกสดและพริกแห้งร่วมกันแล้วสามหั่นถั่วฝักยาวเป็นชิ้นๆทำร่วมลงไปใน โพ เล็กใส่มะเขือเทศมะนาวมะขามเปียกมะกอกสุกคลุก เคล้าให้เข้ากันอันดับห้าใส่ปลาร้าต้มสุกน้ำปลาน้ำตาลคลุกเคล้าให้เข้ากันหกตักใส่จานทานกับขนมจีนและผักต่างๆใส่มะละกอเมื่อไหร่เอ๊ะเมื่อไหร่วะตอนแรกเหรอตอนแรกใส่มะละกอหรอกะหรอคราวนี้ใส่มะละกอหนึ่งกำมือนะครับผม กำมือกำมือใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งกำมือเป็นแบบนี้หรือ หนึ่งกำมือเป็น แบบนี้แล้วแต่คนไม่ใช่หรอหนึ่งกำมือก็คือขนาดไหนแล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนนี้ใช่ไหมว้าวสูตรนี้รายละเอียดมากๆแต่เข้าใจว่าอันนี้คันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็พอแล้วใช่ไหมครับตัวฝักยาวครับชิ้นแรกๆนะครับผม ตัวฝักยาวง่ายมากเลยนะอ๋ออุ้ยโอเค แล้วใช้มะนาวครึ่งตัว โอเคครับผมเริ่มทำส้มตำปลาร้านะครับผมเริ่มทำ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 นะครับผมโอเค ตำพริกสดและพริกแห้ง ร่วมกับพริกสดนะครับพริกสดและ พริกสดสองเม็ดนะแล้วพริกแห้ง หนึ่งเม็ดนะครับหนึ่งเม็ดถ้าที่ตามสูตรนี้เราต้องใส่สองเม็ดสองเม็ดนะครับผมแต่ผมกลัวเผ็ดมากนะก็พริกสดสองและพริกแห้งหนึ่งนะครับผมแล้วทำนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรอ หรอ ถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ใช้นิ้วใช้นิ้วดีกว่าใช้นิ้วดีกว่า ใช้นิ้วอืมแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วแบบนี้ใช่ไหมโอ้โห โอ้โหนี่นี่น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะถูกต้องอยู่นะ หอมครับ อืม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 น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่นะครับเดี๋ยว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  ไม่ใส่กระเทียมหรอคิดว่าใส่กระเทียมอร่อยกว่าใช่ไหม ใส่เลยนะครับโอเคใส่กระเทียมสองเม็ดนะครับผมสองเม็ดดีกว่าอืมอืมใส่กระใส่กระเทียมอร่อยกว่าแน่ๆนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมทุกคนโอเคหรือเปล่าหั่นตัวฝักยาวเป็นชิ้นๆทำรวมลงไปในโพเล็กคิดว่า มะละกอก็ใส่ใช่ไหม ไม่ใช่หรอใส่มะละกอใช่ไหม น่าจะใช่ใส่มะละกอโอ้เยอะ เยอะ <laughs> เยอะ และ ว้าวว้าวเยอะ ว้าว ยากมากมะละกออยู่ไปไหม อยู่ไปไหม โอ้คงให้เข้ากันคงให้เข้ากันใช่ไหมแบบนี้หรอหรือว่า อ่ะอ่ะอ่ะแบบนี้อ๋อเดี๋ยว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  ดูแล้วรู้สึกว่าคนนี้มีมืออาชีพทำส้มตำใช่ไหมโอ้โหทำ โอเคต่อไปนะครับผมต่อไป ใส่มะเขือเทศไม่ใส่ครับมะนาว มะขามเปียกไม่มีครับ มะกอกสุกเราใส่มะนาวนะครับผมมะนาวครึ่งตัวใส่มะนาวแบบนี้หรอหรือว่าบีบ น่าจะบีบนะบีบคำว่าบีบถูกต้องหรือเปล่า บีบบีบใช่ไหมอันนี้บีบใช่ไหมครับ ถูกต้องหรือเปล่าคำว่าบีบถูกต้องหรือเปล่าอืมอืมว้าวว้าวว้าวเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวแล้วแล้ว ไม่มีมะกอกสก็ลองใส่ น้ำมันมะกอกนะครับผมน่าอร่อยนะอืมใส่น้ำมันมะกอกน่าอร่อยนะครับผม สองช้อนสองช้อนสองสองช้อนชานะครับผมโอเคดีไหมน่าจะดีนะ น่าอร่อยนะและ ทำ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 เอาเริ่ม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  และสุดท้ายนะครับผมใส่ปลาร้าต้มสุกน้ำปลาและน้ำตาล คลุก เคล้าให้เข้ากันนะครับผมน้ำปลา น้ำปลาใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนชานะครับผมหนึ่งช้อนชาแล้วใส่น้ำตาลครึ่งช้อนชานะครับผมครึ่ง ครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชา อ๋อน่าจะใช่น่าโอเคโอเคโอเคให้ให้ให้ใช้ช้อนด้วยโอ้โห ดูหน้า professional professional ใช่ไหมและปลาร้านะครับผมปลาร้าใส่ปลาร้า สามทัพพี ทัพพีคืออะไรอืมอืมใช้ Google แล้วไม่ค่อยเข้าใจนะทัพพีคืออะไรโอเคลองใส่สามช้อนชานะ โอ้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 หนึ่ง สอง สาม ผมเป็นคนที่ชอบกินปลาร้าก็อีกอีกหนึ่งช้อนได้ไหม สี่ แบบนี้ แล้วทำนะครับผมทำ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 โอ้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 เปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมโอ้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  ทุกคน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  หน้าตาเป็นคล้ายๆกันส้มตำปลาร้าแล้วนะดูแล้วรู้สึกว่าโอ้นี่คือส้มตำปลาร้านะครับผมโอ้โห น่าจะสำเร็จนะ แล้วอันนี้อร่อยหรือเปล่านะครับผม โอ้ลืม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  โอเคทุกคน คิดว่า ได้แล้วนะครับผม นี่คือส้มตำปลาร้า ของฮานาซุมิ ครั้งแรกนะครับดูแล้วรู้สึกว่าอืมไม่เหมือน ส้มตำปลาร้าของร้านอาหารนะครับแต่ถ้ารสชาติอร่อยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ โอเค ลองชิมนะครับ อืม เปรี้ยวมากทำไมเปรี้ยวขนาดนี้ล่ะว้าวไม่เผ็ดเลยนะไม่เผ็ดเลยนะครับผมเปรี้ยวมาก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 นะเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้หรอเปรี้ยวมากบอกเลยว่านี่คือส้มตำปลาร้าที่เปรี้ยวมากที่สุดในโลกนะครับไม่มีรสชาติปลาร้านะครับผมไม่มีเลยนะครับผมไม่มีเลยไม่มีความเผ็ดด้วยมีแค่เปรี้ยวเปรี้ยวความเปรี้ยวนะครับผมเปรี้ยวมากเปรี้ยวมากผมว่ากินส้มตำปลาร้ากับข้าวเหนียวชอบมากมากเลยนะครับผมวิธีทานนี้ชอบมากมากเลยนะครับผมถ้ากินแบบนี้อร่อยก็ก็โอเคนะสำเร็จนะอืมอร่อยทุกคนมีข้าวตามนะครับครั้งนี้ผมทำตามสูตรของวงในนะครับผมแล้วทำให้เป็นแบบนี้หรอ